สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหวานและมะลิดีไซน์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะหวานอยู่ที่หมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดค่ะ และวันนี้นะคะจะพาไปดูรีวิวผ้าม่านสวยๆกันค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าบ้านหลังนี้ติดม่านแบบไหนและมีโทนสีอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันเลยค่ะ เข้ามาโซนนี้นะคะก็จะเป็นห้องรับแขกด้านล่างค่ะ และชุดหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นมุมที่แบบมีรางโค้งหักมุมแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะใช้รางโค้งที่ดัดมาจากโรงงานให้พอดีเป๊ะกับไซส์ของบ้านลูกค้าที่จะทำผ้าม่านนะคะ และที่นี่นะคะความสูงนี่คือแบบสูงเยอะมากสูงเกินหน้าผ้ามากนะคะ ก็คือเราจะมีหน้าผ้าสองแบบนะคะ แบบแรกก็คือทำความสูงได้ถึงสองเมตรหกสิบค่ะ และแบบที่สองนะคะก็คือทำความสูงได้ถึงสามเมตรแบบนี้ค่ะ ลูกค้าไม่ต้องต่อผ้านะคะ ผ้าตัวนี้จะอยู่ในโปรโมชั่นค่ะ ลูกค้าเลือกได้เลย ไม่ต้องต่อผ้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะคะ และที่นี่ก็คือแน่นอนนะคะ ต้องติดเป็นม่านลอนรางเทปนั่นเองค่ะ ม่านลอนรางเทปนะคะ รางของเราจะเป็นแบบซับเสียงนะคะ เวลารูดแล้วจะไม่เสียงดังนะคะ เสียงของเขาก็จะ smooth เบาๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เลย ติดเป็นมีผ้าโปร่งสองชั้นแบบนี้ก็จะเพิ่มความสวยงามเข้าไปอีกนะคะ และที่นี่นะคะ ผ้าที่หวานบอกก็คือสูงสามเมตรนะคะ ความสูงสามเมตรเนี่ยจะเป็นผ้าพรีเมียมดรีมเฮาส์นะคะ ตัวนี้ก็คือมีสีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ทึบแสงเนี่ยจะเป็นตั้งแต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จนถึงประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกเฉดสีได้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นห้องรับแขกชั้นล่างค่ะ และห้องนอนล่างก็จะเป็นโทนสีเดียวกันนะคะ ก็คือห้องนี้นั่นเอง ไม่พาเข้าไปดูได้ไหม ไม่พาเข้าไปดูค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูห้องต่อไปนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องทำงานนะคะ มีห้องนอนล่างแล้ว แล้วก็ห้องนี้ก็คือห้องทำงานนั่นเองนะคะ ห้องทำงานก็แน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะนิยมเลือกเป็นมูลี่ไม้นั่นเองนะคะ ตัวนี้ก็เป็นมูลี่ไม้ที่แบบเป็นโทนสีครีมละมุนมากๆ แต่ไฟสีเหลืองนะ ตอนนี้ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นเป็นโทนสีอะไร และมีอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือตรงนี้นั่นเองค่ะ ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นแบบม่านม้วนนั่นเองนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดหน้าต่างที่เชื่อมกับในห้องรับแขกนะคะ การที่เราปิดม่านม้วนลงมาเลยอ่ะมันก็จะดูเหมือนคล้ายๆวอลเปเปอร์ก็จะดูสวยงามไปอีกหนึ่งแบบนะคะ บ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราสามารถ mix and match ไม่ว่าจะเป็นม่านม้วนหรือมูลี่ไม้หรือม่านลอนรางเทปม่านพับเราก็สามารถ match ร่วมกันได้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะคะ ชุดโถงบันไดแบบนี้นะคะ ถ้าลูกค้าไม่ติดเป็นผ้าม่านสองชั้นค่ะ ก็สามารถติดเป็นผ้าม่านโปร่งแบบทึบชั้นเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ ก็จะเพิ่มความสว่างนะคะ แล้วก็ทำให้บ้านดูละมุนมากยิ่งขึ้นค่ะ และด้านนี้นะคะ เป็นโถงนั่งเล่นด้านบนค่ะ อันนี้ก็คือที่เราติดไม่สุดขึ้นฝ้าก็คือเพราะว่าลูกค้าเผื่อติดแอร์นะคะ อันนี้ก็จะติดป้ายแอร์ให้กับลูกค้าเผื่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นผ้าม่านสองชั้น แต่ฝั่งนี้นะคะเป็นผ้าไหมเกาหลีนะคะ โทนสีครีมนะคะ โทนสีครีมขาวแบบนี้เลยค่ะ ก็จะดูเข้ากันกับม่านโปร่งและก็จะดูไม่แตกต่างจากบันไดนะคะ แล้วก็เลยเลือกเป็นโทนสีอ่อนๆแบบนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนใหญ่กันค่ะ ห้องนี้นะคะจะเป็นห้องนอนใหญ่นั่นเองค่ะ และแน่นอนนะคะ บ้านหลังนี้ก็คือบอกเลยว่าความสูงเนี่ยก็คือ สาม เมตรนะคะ ก็คือสูงมากๆเลย ห้องนอนใหญ่นะคะจะมีชุดบานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็มีหักมุมรางโค้งแบบนี้เหมือนชั้นล่างเลยค่ะ แต่ชั้นบนเนี่ยจะใหญ่กว่าชั้นล่างอีกนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะชุดนี้เราเลยใช้เป็นรางโค้งนะคะ หักมุมแบบนี้เนาะ ดัดจากโรงงานอย่างที่บอกเลยค่ะ ก็จะได้ไซส์ที่เป๊ะเข้ากับชุดหักมุมของลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ ห้องนี้นะคะ โทนสีของผ้าม่านนะคะ จะเป็นโทนสีน้ำเงินเข้มค่ะ ซึ่งบอกเลยว่าต่อให้ตัวนี้เป็นผ้าพรีเมียมดิมเอาที่ทึบแสงแค่ เราจะการันตีลูกค้าว่า แปดสิบถึงเก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่ปิดแล้วคือทึบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มากๆนะคะ ก็คือผ้าตัวนี้เลย ทึบแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เป็นผ้าพรีเมียมดีมเอาที่อยู่ในโปรโมชั่น โทนสีน้ำเงินเข้มตัวนี้ค่ะ และความสูง สาม เมตรไม่ต้องต่อผ้าอยู่ในโปรโมชั่นค่ะ โอ้โห ในโปรโมชั่นนี่คือแบบจัดเต็มให้กับลูกค้ามากๆเลยนะคะ ห้องนี้นะคะจะมีด้าน walk-in closet นะคะ ซึ่งลูกค้าอย่าง built in ไม่เสร็จนะคะ แต่ผ้าม่านของเราจะมาติดก่อนนะคะ ติดก่อนที่ลูกค้าจะ built in นะคะ เพราะว่ามันร้อนมากๆเนาะ ช่วงนี้หน้าร้อนก็จะค่อนข้างร้อนมากๆ การติดผ้าม่านนะคะ จะช่วยให้บ้านเราเย็นขึ้นนะคะ ประหยัดแอร์มากยิ่งขึ้นเนาะ ลูกค้าก็เลยจะนิยมรีบติดผ้าม่านช่วงหน้าร้อนกันนะคะ ฝั่งนี้นะคะผ้าม่านชุดนี้ประตูระเบียงก็คือจะเหมือนกับชุดใหญ่เลยเนาะ แต่ด้านข้างนี้นะคะที่แปลกออกมาก็คือเป็นมูลี่ไม้นั่นเองค่ะ มูลี่ไม้ตัวนี้นะคะก็คือเฉดสีก็คือแบบสวยมากนะ เป็นแบบโทนสีน้ำตาลเข้มๆค่ะ แล้วตัดกับเทปที่มีแบบ texture ลูกเล่นนะคะ เทปนะคะจะบอกเลยว่าตัวเทปเนี่ยลูกค้าสามารถเลือกติดได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวใบก็สามารถเลือกสีได้ ตัวเทปก็เลือกสีได้เช่นเดียวกัน มูลี่ไม้ของเราเป็นระบบโซ่วนนะคะ โซ่วนก็คือจะมีแค่โซ่สองเส้นนี้และระบบด้านในเป็นระบบแบบโซ่วนเนาะ เวลาดึงก็คือไม่ว่าจะดึงขึ้นดึงลงนะคะ หรือจะปรับใบก็คือใช้แค่โซ่วนเส้นเดียวเท่านั้นค่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนสองด้านหน้านะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะไม่ติดม่านโปร่งติดแต่ม่านทึบอย่างเดียวค่ะ แบบผ้าม่านก็คือม่านลอนรางเทปเหมือนเดิมเลยค่ะ และผ้าตัวนี้นะคะเป็นผ้าพรีเมียมดีมเอาที่ทึบแสง แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ และโทนนะคะคือจะเป็นโทนสีเขียวแบบตุ่นๆนะคะ คือสวยมาก โทนสีเขียวอันนี้คือสวยมากเลยนะคะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยอยากจะเลือกสีไหนโทนสีไหนก็คือเลือกได้หมดเลย แล้วผ้าพรีเมียมดีมเอาตัวนี้สูง สาม เมตร ไม่ต้องต่อผ้าอย่างที่บอกเลยค่ะ ไปห้องสุดท้ายกันเลยค่ะ ห้องนี้นะคะก็คือห้องนอนที่สามค่ะ และก็เป็นห้องสุดท้ายของเราในบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ห้องนี้นะคะติดผ้าม่านเป็นโทนสีเทาแบบกลางๆนะคะ ลูกค้าจะเห็นแต่โทนสีเทาอ่อนหรือเทาเข้มไปเลยเนาะที่หน้าเพจเราจะลงนะคะ แต่จะบอกว่าโทนสีเทาเนี่ยมีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทาอ่อนเทากลางเทาเข้มนะคะ ซึ่งมันไล่เฉดสีเยอะมากๆเลย ลูกค้าสามารถขอดูผ้าหน้างานได้เลยนะคะ ผ้าของเราก็จะมีหลายเนื้อหลายสไตล์มากๆนะคะ อย่างเช่นบ้านหลังนี้ก็คือใช้เป็นผ้าพรีเมียมดีมเอานะคะที่อยู่ในโปรโมชั่น และสามารถทำความสูงได้ถึง สามร้อย อย่างที่เน้นย้ำเลยนะคะ ความสูงบ้านลูกค้า สามร้อย ไม่ต้องต่อผ้าไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ราคาอยู่ในโปรโมชั่นเลยค่ะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ สามารถส่งขนาดนะคะ กว้างสูงหน่วยเป็นเซนหรือเป็นเมตรก็ได้นะคะ มาให้เราประเมินราคาได้ก่อนเลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ ไลน์ แอด มะลิดีไซน์ค่ะ หลังจากประเมินราคาเรียบร้อยแล้ว ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ เราจะมาวัดออกแบบให้นะคะ และท้ายที่สุดแล้วเราจะมาติดตั้งผ้าม่านสวยๆให้กับลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพจผ้าม่านมะลิดีไซน์ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรีวิวสวยๆและโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ